ตะลุยกินตลาดบางสะเลค่ะ งบ ห้าร้อย บาท เธอดู เยอะมาก ห้าร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันว่า ซื้ออะไรมากินกันบ้างนะคะ ไปจ้า นี่เธอหมึกไข่กับน้ำจิ้มค่ะ อืมไก่แดงนะคะซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยเลย อืมตรงนี้สั่งสักห้าไม้หอยแมงภู่หกสิบบาท อ๋อ my god กินเลยจ้า อืมโอ้ย มีผู้ชมด้วยหาไม่รู้มีผู้ชมปรบมือด้วย กินไหม <laughs> นี่ น่ากินมากห้าสิบบาท อืม ร่อยร่อยเว้ย เฮ้ยเพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้หนูหรี่พาทุกคนมาเดินตลาดนัดนะ ตอนนี้หนูหรี่อยู่ที่เอ่อบางสะเรนะคะ ที่สัตหีบเนาะขับรถผ่านมาทะเลสวยมากวันนี้เรามาทำงานแล้วเราก็เลยเจอตลาดนี้ก็เลยแวะหาอะไรกินกันหน่อยจะบอกว่าที่นี่นะคะ มีทั้งของสดอาหารทะเลแล้วก็ของกินสำเร็จรูปแบบเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรกินบ้างเมื่อกี้แอบเดินผ่านแวบๆแล้วก็มีของกินพอสมควรนะที่นี่ก็คือชื่อว่าบางสะเร Night Market นะคะ ก็มีลานจอดรถเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นย่านชุมชนในบางสะเรเนาะแล้ววันนี้ไหนๆก็มากินทั้งทีแล้วเดี๋ยวเราจะไปตะลุยกินกันแบบงบห้าร้อยบาทนี่มีใบห้าร้อยแล้วเราจะตะลุยกินในงบห้าร้อยบาทมาดูกันว่าห้าร้อยบาทเนี่ยหนูหรี่จะได้กินอะไรบ้างในตลาดบางสะเรนะคะมาดูกันจ้า เธออาหารโปรดของเราเลยโครงไก่ไก่ย่างไก่แดงนะคะอันนี้สิบบาทนี่จานละสิบบาทเป็นโครงไก่เหรอคะใครที่เป็นคนชอบแทะนะคะหนูหรี่เลยหนึ่งชอบแทะแล้วอ่ะสองไม้ก่อนเพราะวันนี้เรากินหลายอย่างแล้วก็มีงบแค่ห้าร้อยบาทนะคะข้าวเหนียวด้วยค่ะขอตูดด้วยได้ปะอยากกินตูดเอาปะแล้วย่างแดงๆแบบนี้เรามาชิมกันว่าเป็นไงเนาะ ตูดสักสี่ไม้สองไม้ด้วยกันเพราะเรามีกินอีกเยอะเลยทั้งหมดเท่าไหร่คะแม่ อ่ะหมดไปแล้วห้าสิบเหลือสี่ร้อยห้าสิบได้แล้วจ้ะ ไก่แดงย่างไก่ย่างแดงชื่อร้านอะไรเอ่ยเผื่อรีวิวให้แม่เขาเผื่ออร่อยไม่มีแต่ว่าอยู่ตรงนี้เลยทางเข้าตลาดแถวนี้เลยเส้นแรกเลยถนนเส้นแรกมาต่อแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินทีเดียวเนาะไปหาที่กินเพราะมันจะยากอุ๊ยอันนี้เธออันนี้เป็นแบบเป็นร้านแบบขายเส้นต่างๆมีผัดไทยมีมาม่า นี่มีผัดหมี่นะคะยี่สิบบาทเท่านั้นของคุณพ่อน่ากินอยู่นะอยากกินอันเนี้ยอยากกินหมี่ชมพูอ่ะ ค่ะยี่สิบบาทค่ะเผลอๆไม่พอห้าร้อย <laughs> น่ากินหลายอย่างเลยเดี๋ยวเราค่อยมากินต่อกันฝั่งนี้จะเป็นพวกของผักสดเห็นไหมเธอตลาดเขาคลุกครื้นอยู่นะอุ้ยลืมตังทอน เกือบขาดทุนแล้วเธอฉันเกือบขาดทุนแล้วค่ะนี่อันนี้ไม่ลองไม่ได้แล้วเป็นหมึกย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆอ่ะขอเข้าไปใกล้ๆหมึกก่อนเธออันนี้สองตัวร้อยอันนี้เป็นไข่หมึกสามไม้ห้าสิบสามไม้ห้าสิบเหมือนกันเป็นแบบคางมันเธอนี่คางอร่อยเหรอคะ
ใช่ไม่เหนียวจ้ะ
อ่าลองดูอ่ะคางสองไม้นี่คางหมึกสองไม้แล้วก็เอาตัวนี้ด้วยอันนี้สองตัวร้อยเหรอคะเอาตัวเดียวห้าห้าสองตัวร้อยแต่งบเรามีอยู่ห้าร้อยเอาตัวเอาเอาอันเดียวก็พอค่ะห้าสิบห้าบาทนี่
สามอันไหมสามอันห้าสิบ
อ่าสามพันห้าสิบได้เลยแม่อ่ะไปดูที่เขาย่างกันค่ะมาอุ้ยอุ้ยมาดูมาดูพ่อเสียบไม้ก่อนอันนี้หมึกไข่ นี่ อันนี้ยังไม่ได้จุ่มนะอันนี้เป็นที่แบบสองตัวห้าสองตัวร้อยป่ะเนี่ยหรือว่า
ค่ะมีหกตัวละหกสิบกับสองตัวร้อย
อ่าตัวละหกสิบกับสองตัวร้อยนี่พ่อกำลังลอกคราบเลยเขาเรียกลอกอะไรครับพ่อลอกหนังมันเหรอ
ใช่ค่ะลอกหนังที่
นี่จุ่มนี่ลงมาแบบนี้นี่
นี่เป็นน้ำจุ่มแล้วค่ะ
นี่ที่จุ่มแล้วนี่เป็นน้ำหมักเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นซีอิ๊ว
เป็นซีอิ๊วน้ำหมักดูทุกคน นี่
ฉ่ำๆเลยจ้ะ
นี่ เรามาดูที่ตอนย่างร้อนๆกันหน่อย นี่จ้ะเธอ นี่ของเรานะคะ อันนี้เท่าไหร่คะแม่ทั้งหมด
ร้อยห้าบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ เรามาดูน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า อืมซีฟู้ดอยากลองชิมเลยอะว่ามันจะแซ่บขนาดไหน
ได้ชิมได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็กินกับปลาหมึกทีเดียวดู เป็นพริกเขียวพริกแดงผสมเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
อืมซีซัดมากอ่ะของเราใกล้เสร็จแล้วเธอ เอาอย่างนี้ละกันห้าร้อยบาทหมดตอนไหนก็คือหยุดตอนนั้น เราเจอร้านไหนแล้วเราจ่ายหมดห้าร้อยแล้วก็หยุดตอนนั้นเลย เราจะไม่แบบเดินต่อเพราะว่าเราวางงบไว้แค่นี้นะคะ เจอร้านหมึกก็หมดไปแล้วร้อยกว่าบาท <laughs> เพราะน่ากินอ่ะ นี่ แม่เสียบให้หนูเลย อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยค่ะ น่ากินมากอ่ะแต่โน้นอ่ะ
เนี่ยไม้ออกแล้วนะ
ลูดลูดออกได้ค่ะ แล้วก็ราดน้ำจิ้ม นี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวขอดูช็อตราดน้ำจิ้มก่อนทุกคนตลาดนี้เปิดวันไหนบ้างคะแม่
มีทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยเหรอ อ๋อ ใครมาเที่ยวแถวสัตหีบนะคะ บางเสร่มาได้เลย
มาได้เลยนะคะทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยนะคะ นี่อาหารทะเลเขาน่าจะสดนะ เพราะว่าข้างๆ คือมีขายอาหารทะเลแบบสดๆกันเลย อืม
มาได้ทุกวันเลยค่ะบ่ายสามถึงสองทุ่มจ้ะ
บ่ายสามถึงสองทุ่มนะคะ ที่นี่เนาะ นี่
ค่ะ
เรามันดาวบางเรามันดาวพัทยาอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ ใครที่แบบว่าอยากกินอาหารอยากได้อาหารทะเลสดๆนะ กุ้งตัวใหญ่นะโลละสองร้อยสามสิบนะคะ กุ้งแบบมีหลายไซส์เลยมีปลาหมึกด้วยโลสองร้อยนะคะ ที่นี่คือตลาดคือแบบของสดเยอะอยู่นะ เป็นตลาดเย็นนะคะก๋วยเตี๋ยวลุยสวน หมูสับเห็ดหอมปูอัดไส้กรอกอยากลองอ่ะ แม่แนะนำไส้ไหนที่สุดคะในนี้
อันนี้จะขายดีก็มีพวกถาดนี้
อ่าที่จะขายดีเนาะค่ะยังไงคะแม่ชิ้นละสิบบาท เอาหมูสับเห็ดหอมหนึ่งค่ะแม่ หมูยอหนึ่งค่ะแม่ ปูอัดหนึ่งค่ะแม่อ่ะสามอย่างก่อนเพราะว่าหนูมีงบห้าร้อยบาท ตอนนี้เราเหลือทั้งหมดสามร้อยยี่สิบเอาไม่ใช่มันมีเหรียญห้าเหรียญหนึ่งเมื่อกี้ที่ทอนมาก็จะเหลือประมาณนี้เดี๋ยวไปบวกเอาในขอบคุณค่ะแกมันเยอะเหมือนกันนะจ่ายไปสองร้อยกว่าบาท คือประมาณครึ่งทางเองอะเราเดินดูกันต่อ อุ้ยอันนี้ยำให้เลยไหมคะแกะยำได้เลยเนาะแล้วมาดูสดอุ้ยแมงกะพรุนก็มีอ่ะโอ้ชุดใหญ่หนึ่งร้อยชุดเล็กหกสิบงั้นเราเอาแมงกะพรุนชุดหนึ่งเอาหอยชุดเล็กสองชุดนะคะนี่เดี๋ยวให้แม่ค้าใส่โฟมให้แล้วก็อันนี้ก็คือคลุกคลุกคลุกให้เลยนะคะนี่ ซีฟู้ดราดลงไปเลยนะคะต่อไปอันนี้ยำหอยนางรมเอาเขาทำข้างหลังไม่เป็นไรหรอกนี่เราจะได้มีแบบคนตามมากินเลยชื่อร้านอะไรนี่อยู่ในตลาดเนาะเส้นแรกแถวแรกเลยนะคะใครสนใจจะมากินเดี๋ยวเราลองชิมก่อนว่าจะอวยหรือเป็นยังไงแต่ดูจากสีสันแล้วแบบน่าแซ่บนะว้าว มาสดๆเลยไหมคะหอยเหยติดทะเลเลยนะพ่อเนาะอ่าเคาะมาเองเลยเหรอ หาเองด้วยอื ถ้าเรามากินอะไรที่แบบว่าตามวิถีชุมชนเขาเรียกว่าตามแบบชุมชนเลยอ่ะเราจะได้ของสดของชุมชนที่แบบชุมชนหาเองทำเองหอมหรือเทียมคะนี่ หอมเจียวโรยเลยหุยแล้วให้เยอะด้วยให้เยอะแข่งกับจอมเทียนหรือเปล่า นี่เธอเดี๋ยวเรามากินกันจ้าอ่ะ ค่ะและเราก็เหลือเงินทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบจ้าอุ้ยเธอได้เยอะมากแล้วเนี่ยเราเนี่ยอ่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณนะคะค่ะ อันนี้หมดไปประมาณสามร้อยกว่าบาทเยอะมากนี่ใครชอบกินแบบปังนะใครชอบกินปังปังไส้ทะลักนี่จ้าน่ากินมากเธอแกงใต้ก็มีจ้าเธอเราอยู่ที่ชลบุรีแต่เราก็สามารถกินแกงใต้ได้ใครอยากกินคั่วกลิ้งนะบางสะเรเขามีเลยนู่แกงส้มยานัดเธอนี่แกงไงได้ครับ แกงผุ่งปลานำเคยอู้
เคยนำเคย
น้ำลายแตะแล้วอ่ะเธอดูปลาอันนี้ชื่อร้านอะไรคะนี่
ไอ้พวกปลาปะนั่งครับ
ขั่วปะผานังโอเคเดี๋ยววันหลังอยากกินเลยแต่ว่ามันไม่มีอยู่กินพลื้นี่ <laughs> เดี๋ยวไปอยู่ริมเล่ อ่ะโปรโมทไอ้ก้อนขั่วปะผานังเธอแกงใต้ซีซั่นสวยงามแต่ถ้าวันไหนที่คุณผีเขาทำแกงเองเครื่องแกงเองไม่ทันสามารถสั่งหนูหรี่ได้นะคะเครื่องแกงใต้ยายหนูหรี่สามารถสั่งได้เลยนะเครื่องแกงใต้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ายมายี่สิบสามสิบปีแล้วนะคะเป็นเครื่องแกงจังหวัดกระบี่ใครอยากสั่งซื้อนะคะนี่เอามาทำแกงพวกนี้เลยง่ายๆเลย Facebook เครื่องแกงใต้ยายหนูรีสั่งได้เลยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินสำเร็จเลยมาร้านนี้ได้นะคะสั่งได้เลยใครสนใจแกงใต้อยากกินนะอู้ยังมีอีกหลายแถวเลยเธอเดินมาดูกัน อุ้ยอุ้ยอันนี้น่ากินอันนี้เป็นหอยแมงภู่ถุงละหกสิบบาทได้เยอะอยู่นะใหญ่มากเลยอะร้านนี้หอยตลับหกสิบบาทห้าร้อยบาทระวังงบไว้เยอะเกินเนาะตอนแรกหนูรีวางงบไว้ห้าร้อยบาทนึกว่ามันจะแบบพอประมาณกลางๆน่าจะได้อะไรไม่เยอะแต่เธอกินคนเดียวกับตากองสองคนนี่ค่ะหกสิบนะคะแม่เธอเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะเธอเนี่ยตอนนี้เราจ่ายไปทั้งหมดสามร้อยแปดสิบได้ขนาดนี้เลยอ่ะเอาไงอ่ะเอิร์ธต้องช่วยกินนะไปต่อเธอของกินเยอะมาก ฉันจะทำไงดี โทตลาดนี้ของกินเยอะมากทำไมฉันมาเจออะไรแบบนี้อลังการมากเลยอ่ะนี่ไข่ต้มน้ำปลามีเป็ดด้วยเหรอคอเป็ดโอ้โหเอาไหมเอาไหมคอเป็ดห้าสิบบาทเองมีคอเป็ดห้าสิบมีไก่ใครชอบกินคอเป็ดนะคะจัดไปเลยแม่ขอหน่อยวู้ ได้เลยค่ะแม่ห้าสิบบาทจุกจุก ถูกจังเลยอ่ะตลาดนี้บางสะเรนะคะห้าสิบบาทใครเป็นสายชอบกินคอเป็ดนะคะและเราก็เหลือแค่เจ็ดสิบแล้วกำลังจะหมดภารกิจแล้วเพราะว่าเราบอกว่าครบห้าร้อยเมื่อไหร่เราหยุดเมื่อนั้นเพราะว่าเราหิวมากกำลังคิดอยู่ว่าเมื่อไหร่จะถึงห้าร้อยสักทีของมันถูกมากแล้วของเยอะมากนี่ไปข้างหน้าอีกเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทซื้อน้ำไหม <laughs> เออทั้งหมดนี้ยังไม่ถึงห้าร้อยนะเธอตลาดนี้ของกินแบบลดอะเต่าลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะน่ากินมากดูในกระทะเธอชุดยี่สิบอ่ะหนูเอาชุดหนึ่งน่ากินมากหมดไปอีกยี่สิบนะคะตอนนี้เราเหลือห้าสิบบาทลูกชิ้นปลาระเบิดโอ้ ในกระทะคือแบบฟองพองๆเลยอ่ะแล้วกระทะน้ำมันคือแบบใหม่ๆเลยเธอ งบพี่เหลือแค่ซื้อน้ำแล้วตอนนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆมีร้านโตเกียวด้วยคุณแม่นี่ใครอยากกินโตเกียวมาได้นะคะเราหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาร้านน้ำดีกว่าเธอหิวน้ำมากห้าสิบบาทสุดท้ายของเราก็มาซื้อน้ำค่ะซึ่งเมื่อกี้เราสั่งน้ำแตงโมปั่นไปแก้วละยี่สิบห้าบาทก็เป็นห้าสิบบาทพอดีแต่ว่าพี่เขาบอกว่าอ้าวหมดงบซะแล้วไม่ได้กินบะหมี่เป็ดเลยอ่ะเราขออนุญาตเกินงบเอ็นดูขอกล่องหนึ่งค่ะกล่องเท่าไหร่คะ ห้าสิบก็กลายเป็นห้าร้อยห้าสิบนะคะวันนี้ได้บะหมี่เป็ดเพิ่มอีกกล่องหนึ่งเอ็นดูพี่เขานะคะนี่อุดหนุนหน่อยน่ากินอยู่นะดูเอากล่องสวยๆเลย นี่มาเอาไปกินกับคอเป็ดเมื่อกี้เนื้อฉ่ำเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันจ้า ตะลุยกินตลาดบางสะเลค่ะงบห้าร้อยบาทเธอดู เยอะมากห้าร้อยบาทเดี๋ยวมาดูกันว่าหนูรี ซื้ออะไรมากินกันบ้างนะคะไปจ้าเธอมายำหอยนางรมค่ะอันนี้เราได้เก้าอี้นะคะสนับสนุนเก้าอี้โดยร้านบะหมี่เป็ดย่างยำหอยนางรมนี่กระเทียมค่ะแล้วก็เขาหั่นในนี้มาแล้วนะกระถินนี่มาจ้า อืม ซีฟู้ดดีมากเปรี้ยวเค็มเผ็ดแล้วความหวานมันมาจากหอยเธอแล้วหอยสดมากดีเลย น้ำจิ้มร้านนี้นะออกแนวเปรี้ยวเผ็ดนะคะใครชอบแบบนี้แนะนำเลยแล้วอันนี้กรอบมากขนาดวางไว้นานแล้วนะ มาต่อขออนุญาตเจ้าของแผงด้วยนะคะวันนี้เขาไม่ขายแต่ว่าเขาวางโต๊ะไว้เดี๋ยวหนูดีเชฟทำความสะอาดให้นะคะขออนุญาตแมงกะพรุนซีฟู้ดเธอนี่ แดงๆเลยอะดูอืมมา อืม เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเดียวกับหอยซึ่งจะมีความเปรี้ยวเผ็ดแต่ตัวหอยเมื่อกี้เขาใส่น้ำพริกเผาไปด้วยมันจะออกหวานกว่าหน่อยเค็มกว่าหน่อยแต่แมงกะพรุนคือไม่เค็มแล้วสดมาก อืมมาโซนอาหารทะเลแล้วก็ต้องจัดหนักที่ทะเลให้หมดเลยหมึกไข่นี่ นี่ เออหมึกไข่กับน้ำจิ้มค่ะ อืม อืมน้ำจิ้มจะออกเปรี้ยวเผ็ดหวานสมดุลดีนะน้ำจิ้มอุ้ยแซ่บนะน้ำจิ้มแซ่บเลย อืมไม่สดให้มันรู้ไปเพราะว่าเดินจากไปจากตลาดประมาณแบบไม่กี่เมตรอ่ะก็เป็นทะเลแล้วเธอแม่ขายหนักมากว่าต้องกินคอปลาหมึกสามไม้ห้าสิบนี่ค่ะมา แมงกะพรุนว่ากรึบแล้วเจอคอหมึกกรึบมาก อืมกินมาสามอย่างแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรที่แบบว่าให้ติเลยอ่ะโอเคเลยอ่ะแล้วราคาคือดีมากคุณภาพคือดี ได้แล้วค่ะน้ำแตงโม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 พ่อดูก่อนเลยเพราะว่าน้ำจิ้มเขาเผ็ดมากแต่เผ็ดแบบร้อย สดชื่นมาก
ต่อไปเหนียวไก่มาห้าสี่สาม
เหนียวไก่ค่ะเหนียวไก่อันนี้เหนียวตูดไก่ค่ะไก่แดงนะคะซอฟต์พาวเวอร์เมืองไทยเลย
อ่า
อืม ลื่นๆ นุ่มๆ กรึบๆตรงกระดูก และน้ำซอสแดงอ่ะ หวานๆ เค็มๆ กำลังดี อืม ย่างดีมาก ย่างแบบ มันจุ้ยๆอะเธอมะอืม
อืม
อืมตรงนี้สั่งสักห้าไม้ หลายคนคงคิดว่าหนูหรี่ชอบกินหมูกระทะ กินยำมาก แต่อันนี้คืออีกหนึ่งอย่างที่หนูหรี่ชอบ เป็นสิ่งที่แบบว่า เวลาไปตลาดต้องสั่งกินตลอดเลยก็คือโครงไก่ เพราะว่าเราเป็นสายชอบแทะ แต่นี่เขาให้เนื้อเยอะอยู่นะโครงตัวเนี้ยดูดิความฉ่ำดิ
อืม อืม
เด้งๆเลยตรงนี้ก่อนเลยตรงหนังมัน อืม อืม มันดีมาก อืม เป็นโครงที่เนื้อเยอะนะ
อืม
ความโดดเด่นของร้านนี้คือซอสหมักไก่เขาอะมันหวานหวานเค็มๆโดนใจหนูดีมาก มันไม่หวานเกิน แต่มันกำลังดี มันมีเค็มๆหวานๆหอยแมงภู่หกสิบบาทเยอะนะ
อืม
ดูหอยแมลงภู่จ้ะ แล้วก็ทำเป็นแบบจิ้มเสียบไม้แบบนี้เลยค่ะ เธอตัวขนาดไซส์กำลังดีนะ จุ่มไป ซีฟู้ด อ๋อ my god กินเลยจ้า อืม โอ้ย มีผู้ชมด้วยค่ะไม่รู้มีผู้ชมปรบมือด้วย กินไหม
น้องบอกไม่ยุ่งอะไรกับแผงละแผงฉัน
อยู่ดีก็มาปรบมือเก่งมากมีผู้ชมด้วยน้ำจิ้มแบบพริกเขียวพริกแดงนะคะ
อืม
น้ำจิ้มก็กำลังดีนะสำหรับหอยไม่เผ็ดเกิน เปรี้ยวๆเค็มๆ ลูกชิ้นปลาระเบิดคุณพ่อค่ะ นี่เมื่อกี้ทอดสดใหม่ๆเลย ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ มา ยบๆเลย อืม มันเป็น feel แบบเคี้ยวเรื่อยๆ ถ้าทอดปุ๊บกินปั๊บมันจะกรอบเลยแต่อันเนี้ย
อืม
เราวางไว้นานแล้วมันต้องแบบใช้เวลาเคี้ยวหน่อย
อืม
อร่อยแบบทั่วไปหมี่ชมพูหน้าโรงเรียน feel นั้นเนาะ ถ้าได้ราดพริกพริกป่นเนาะ แต่นี้ไม่ได้มีเนาะ ไม่เป็นไรเราชิมแค่หมี่ก่อน อันนี้คือแบบอยากกินส่วนตัวมาก อืม นึกถึงวัยเด็ก มีรสเค็มๆออกมาหน่อยๆ หวานๆหน่อยๆยี่สิบบาทบะหมี่เป็ดที่เอื้อเฟื้อเก้าอี้ให้เรา แล้วก็พี่เขาไม่ได้มีเก้าอี้นั่งเลยอะ เอ็นดูอะนี่ราดน้ำเป็ดค่ะราดน้ำเป็ดหวะราดน้ำบะหมี่เอาแบบหมดเลยเนาะ
อืม
ชุ่มๆเลย นี่น่ากินมากห้าสิบบาทบะหมี่หยกเป็ดเหมือนอยู่ เอ็ม เค อืม มาค่ะ อืมน้ำราดอ่ะมีความหวานหวานเค็มๆหอมๆแล้วเป็ดนุ่มมากไม่ใช่เพราะเขาเอื้อเฟื้อเก้าอี้นะอร่อยจริงเป็ดนุ่มมากคิดไม่ผิดที่ยอมเกินงบที่เป็ดนุ่มมากไม่ได้ยิน เป็ดนุ่มมาก นุ่มจริง นี่เรามีอะไรกินอ่ะไม่แนะนำพี่บ้างไข่นกกระทาอร่อยไหมร้านนี้กินบ่อยไหม ไม่ได้บ่อยมากนี่คนพื้นที่แนะนำไข่นกกระทาซอยหนึ่งแต่บะหมี่เป็ดรสมันมีไส้อะไรบ้างนะไส้เห็ดไส้หมูไส้
หมูสับอะไรพวกนี้
เออไส้ปูอัดไส้อะไรอย่างงี้มาเป็นหลอดๆมาเลย อืม อืม แป้งนุ่มผักกรอบจะบอกว่าที่นี่นะคะ ลืมไปเมื่อกี้กินเสร็จแล้วเรารู้ว่าเออจริงๆน่าจะไปกินริมทะเลจะได้ feel บรรยากาศริมทะเลเนาะแต่ว่าตลาดเนี้ยจะบอกว่าของกินก็คือเยอะประมาณนึงเลย แล้วก็เป็นตลาดที่มีอาหารทะเลมีของสดเยอะมากแล้วอาหารที่กินไปเมื่อกี้ถือว่าเราเลือกร้านไม่ผิดนะ ถือว่าแบบส่วนใหญ่คือแบบอร่อยเลย แล้วก็บางบางอย่างบางเมนูก็คือธรรมดาทั่วไปเหมือนกินทั่วไปทุกที่นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยตลาดนี้นะคะ ใครแวะมาเที่ยวสัตหีบมาเที่ยวบางสะเลนะคะ ก็มาได้เลย ชื่อตลาดอะไรนะที่นี่
ตลาดบางเหร่ครับ
อ่าตลาดบางเร Night Market บางเสร่นะคะ มากันได้เนาะถ้าเกิดว่าใครแวะมาเนาะห้าร้อย บาทได้เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะคะ โอเคเดี๋ยวเรากลับไปกินต่อที่ห้องนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะครับบ๊ายบาย รีรีนูรีรีนูรี
ร่อยร่อยเวอร์